นี่ฮาว่าเจ้าเพลงชิงเจียข่ายเลอร์จู่ต้าเจียกังสีฟ้าฉายเทียนเทียนคายซินเชินถีเจียมคางเสียเสียนี่ฮาว่าเจ้าน้ำหวานซินเหนียข่ายเลอร์จู่ต้าเจียกังสีฟ้าฉายเทียนเทียนคายซินเชินถีเจียม ฮูมชุนเจียวคุยเลอร์จ k ต้ s เจียกงสีฟ้าฉายเทียนเทีนนนทเนยน,นยวควา,า,า,ยนา,นายชินเชิญหิเนทางเสีเเยเ เจแก้มหอมชุนเจียควายเลอจูต้ตาเจียกงสีฟ้าฉชายเทียนเทีนยนใครชินเชิญถีเจี้ยนขังเสียเสียขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองมีความสุขทุกๆวันร่างกายแข็งแรงค่ะนี้หาวเจียวมา ชุนเจียควายเล่จู้ต้าเจียโกงสีฟ้าฉายเทียนเทียนใครสิงเชิญถีเจียนคางเสียเสีย